Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, they're holding up half the sky.
สวัสดีครับ ผมลิ้มคลองสานนะครับ วันนี้ผมจะมาสวัสดีเพื่อนๆแล้วก็ชาว FC ทั้งหลายนะครับ เก่าๆของผมนะครับ วันนี้ผมได้กลับมาทำคลิปอีกครั้งนะครับ ในรอบ2 ปีที่ผ่านมานะครับ จะมีเพื่อนๆแล้วก็ FC ของผมบางคนสงสัยว่าเอ๊ะ ผมหายไปไหน ทำไม ไม่ลงคลิปเลย แล้วก็ยังเล่นพระอยู่หรือเปล่านะครับยังสะสมพระแล้วก็ยังเล่นพระอยู่ในตลาดไหม วันนี้ผมบอกเพื่อนๆเลยนะครับ ว่าตัวผมเองยังเล่นพระอยู่นะครับ แล้วก็ ยังไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับ แล้วก็ผมพร้อมจะกลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ผมห่างหายไป2 ปีเนี่ยนะครับ คือผมไปทำอะไรมาบ้าง ผมได้ไปเปิดร้านนะครับ ร้านอาหารนะฮะเป็นแนวสตรีทฟู้ดเป็นร้านข้าวมันไก่ตอนนะครับ ชื่อร้านว่าข้าวมันไก่ตอนเฮียลิ้ม ช่วงแรกๆที่ผมมาเปิดเนี่ยผมก็ไม่คิดว่ามันจะต้องใช้เวลานานมากนะฮะ แต่หลังจากที่ลงไปสัมผัสหรือไปทำจริง ๆ แล้วเนี่ย มันทำให้เรารู้ว่าปัญหาในการทำร้านอาหารเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ นะครับ ทั้งเรื่องของการ พัฒนาสูตรแล้วก็ปรับสูตรให้มันคงที่ทั้งเรื่องของการบริหารจัดการอะไรต่างๆ แล้วก็การเพิ่มเมนูนะ มันก็เลยทำให้ผม แผนเอาไว้ว่าจะกลับมาเล่นพระได้เร็วขึ้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ไอการแผนตรงนี้ มันยืดออกไปก็เลยทำให้ ห่างหายไปประมาณได้สัก2 ปีครับหลังจาก2 ปีที่ผมพยายามพัฒนาสูตรแล้วก็ปรับปรุงเรื่องการบริหารจัดการร้านเรื่องอะไรทุกๆอย่างเนี่ยมันก็ทำให้ร้านตอนนี้เริ่มนิ่งขึ้นบวกกับจังหวะว่า ช่วงปลายๆที่กลับจะเริ่มมาทำผมมีปัญหาสุขภาพนิดนึงก็เลยรักษาดูแลให้มันดีก่อนดีกว่าให้มันโอเคให้มันรู้สึกว่าการกลับจะมาทำคลิปครั้งเนี้ยมันจะไม่ใช่เป็นการกลับมาเพื่อ มาแล้วหายไปแล้วก็เดี๋ยวกลับมาใหม่อะไรเงี้ยผมอยากให้มันเป็นต่อเนื่องแล้วก็เป็นการทำคลิปที่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ ผมก็จะเริ่มออกมาทำคอนเทนต์ในรูปแบบ แปลกๆใหม่ๆมากขึ้นนะครับก็คือจะไม่ได้นั่งอยู่กับที่นั่งอยู่ในบ้านพูดคุยนะครับอาจจะมีการ ออกไปถ่ายทำ นอกสถานที่ไปดูผมซื้อพระบ้างหรือไปทำคอนเทนต์แนว แปลกๆที่ ไม่ใช่รูปแบบเดิมๆนะครับ อยากจะฝากขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับที่ติดตามผมอยู่นะครับในช่องนี้ถึงแม้ว่า ยอดติดตามอาจจะยังไม่ได้มากหรืออาจจะยังไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ผมก็ขอบคุณจากใจนะครับที่ ได้ติดตามกันอยู่แล้วก็ในคลิปถัดไปเนี่ยผมหวังว่าถ้าเกิดมีเพื่อนๆหรือ FC ท่านใดที่ผ่านมาเจอเนี่ยก็ฝากติดตามผลงานผมในคลิปถัดๆต่อไปนะครับผมจะตั้งใจทำให้มันอย่างดีที่สุดนะครับผมขอบคุณมากนะครับ